ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติของเรานะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านนายฤทธิ์จำเลนะครับ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ มอบหมายให้ผมเนี่ยลงมาในพื้นที่จังหวัดระนองของเรานะครับ โดยลงนาม MOU ความร่วมมือทางด้านของการพัฒนาการเกษตร ร่วมกับวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีของจังหวัดระนอง รวมทั้งเกษตรและสหกรณ์จังหวัด และผอ.สถาบันหรือโรงเรียนต่างๆ ในเขตพื้นที่นะครับ อีกหลายแห่งและเครือข่ายต่างๆ ด้วย วันนี้ผมดีใจนะฮะ หลังจากที่ลงนาม MOU เสร็จแล้วเนี่ย ท่านประธานสภาเกษตรกรจังหวัดของเราท่านสุชีพพัดทองนะฮะหรือ Go Back เนี่ยท่านบอกว่ามาดูความเข้มแข็งของเกษตรกรสักหนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้ Go Back ของเราหรือประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองนะครับ ได้แนะนำฟาร์มของท่านดาบตำรวจสมนึกโมลาสินนะครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัดระนองเลย วันนี้ผมฟังเรื่องราวจากท่านดาบตำรวจสมนึกแล้วเนี่ยผมทึ่งนะฮะที่พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยองค์ความรู้ความสามารถศักยภาพสูงมากฮะการเติมเต็มโดยภาคราชการเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็บวกกันแล้วเนี่ยพลังมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับในเรื่องของการพัฒนาการเกษตรของประเทศไทยเรานะฮะ พบกับลูกสาวของท่านอีกท่านหนึ่งก็คือคุณอ้อยเนาะคุณอ้อยได้เล่าเรื่องราวให้ผมฟังเมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาความเข้มแข็งเนี่ยจาก เดิมนะทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครฮะอยู่ในบริษัทมหาชนยักษ์ใหญ่ เงินเดือนเยอะแยะ แต่ท้ายสุดต้องกลับตัดสินใจมาช่วยคุณพ่อทำงานในที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรในจังหวัดระนอง รวมทั้งเป็นรากฐานสำคัญในเรื่องของการปลูกพืชปาล์มนะฮะทุเรียนรวมทั้งพืชอีกหลายอย่างที่ผมมาเรียนรู้วันนี้นะครับ มีหลายฐานด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือว่าในเรื่องของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานเนี่ยก็ได้สนับสนุนอาคารโรงเรือนเกษตรแม่นยำปลอดภัยขึ้น ซึ่งเป็นที่น่าสนใจมาก แต่คนที่จะพูดได้ดีกว่าผมก็คือคุณอ้อยนี่เองนะครับ ที่เป็นเกษตรกรตัวจริง และจะเล่า ให้กับเราฟังนะครับ ขอเชิญคุณอ้อยครับ
สวัสดีค่ะ อ้อยนะคะ เป็นลูกสาวของดาบตำรวจสมนึกโมราศิลป์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมา แนะนำศูนย์เรียนรู้เกษตรแม่นยำปลอดภัยนะคะสำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพอัจฉริยะนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดระนองที่นี่นะคะ ซึ่งโรงเรือนแห่งนี้นะคะ มีความอัจฉริยะในด้านของการควบคุมระบบภายในทั้งหมดเลยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมควบคุมจากโทรศัพท์มือถือทั้งหมดนะคะ ทั้ง ควบคุมสารละลาย AB นะคะ สารละลายกรดด่างแล้วก็ค่า pH นะคะ ซึ่งประหยัดเวลาในการทำงานของเกษตรกรนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะเราสามารถนำไปถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่นะคะ รวมถึงยุวเกษตรกรนะคะที่เข้ามาในพื้นที่ต้องการอยากทราบเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรทั้งหมดนะคะ ที่มีซึ่งต่อยอดจากปราชญ์ชาวบ้านนะคะในแต่ละรุ่นแล้วก็สืบทอดต่อไปได้นะคะ ในกรณีที่เด็กๆสนใจนะคะ อยากจะเรียนรู้ก็เชิญที่นี่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีหลายฐานมากนะคะ
ฟาร์มนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคุณอ้อยบอกให้ชัดเลยตำบลอำเภอ
ค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่เลขที่1/19นะคะ หมู่ 7 ตำบลราชกรูด อำเภอเมือง จังหวัดระนองค่ะ
วันนี้ผมในฐานะประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองก็ต้องขอบคุณท่าน นายฤทธิ์จำเลนะครับ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติที่ได้มอบหมายท่านรองเลขารักษาราชการแทนเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ ท่านสรัญพงษ์ฟุ้งเกียรตินะครับ แล้วก็ช่วงเช้านะครับเป็นการลง MOU สร้างความร่วมมือกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี แล้วที่สำคัญครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สมนึกมัวราสินซึ่งท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับของสภาเกษตรด้านพืชนะครับ เป็นปรมาจารย์ ซึ่งผมก็มาขอร้องขอความกรุณาว่าท่านช่วยมาเป็นพลังให้กับสภาเกษตร ซึ่งวันนี้สมาชิกสภาเกษตรเกือบทุกเขตนะครับ ก็ได้มาลง MOU และมาร่วมเรียนรู้ ซึ่งเป็นฐานที่สามารถปฏิบัติได้จริงครับ เกษตรกรตัวจริงต้องนะครับ เข้าสู่กระบวนการมาเรียนและภาคทฤษฎีนอกเหนือจากวิชาการและทฤษฎีการปฏิบัติของอาจารย์สมนึกวรศิลป์นะครับ ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ดูงานได้ตลอดเวลา วันนี้ก็ขอบคุณไปยังท่านประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติหัวหน้าสำนักงานนะครับ ที่ได้พาน้องๆสำนักงานมา ขับเคลื่อนให้สภาเกษตรกรของเราไปตามพรบมาตรา 33 ที่สำคัญวงเล็บ 5 เรื่องของการส่งเสริมและก็ด้านเรื่องของวิชาการวิชาชีพและสนับสนุนยุวเกษตรนะครับ วันนี้ก็เห็นถึงทิศทางในการขับเคลื่อนสู่เกษตรกรคนรุ่นใหม่ครับ ขอบคุณครับ เฮ้